วิธีการทำงานให้ประสบความสำเร็จในสามปีโดยไม่เปลี่ยนงาน การทำงานปีที่สอง ปีแห่งการสร้างผลงาน วันเวลาผ่านไปหนึ่งปี เชื่อว่าเราเรียนรู้งานน่าจะเริ่มโปร และมาถึงปีที่สอง เราต้องเริ่มไต่ถึงขั้นที่ต้องสามารถสร้างผลงานได้เป็นชิ้นเป็นอัน ด้วยโปรเจกต์ใหญ่ๆสำคัญให้เข้าตากรรมการได้แล้ว และเคล็ดลับสำคัญในการสร้างผลงานไม่ว่าคุณจะอยู่ระดับใดก็ตาม คือทำงานให้ดีขึ้นและการจะสร้างผลงานต้องไม่ใช่เบ่งทับผู้อื่น ทำตัวเด่นเกินหน้าเกินตา หรือลอบกัดไม่ให้ใครดีเกินหน้าเกินตา และต่อไปนี้คือการสร้างความประทับใจที่คุณจะสามารถสร้างผลงานให้ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ไม่ยาก หนึ่ง สร้างสรรค์ไอเดียใหม่ๆอยู่เสมอ เพราะการริเริ่มไอเดียใหม่ๆในที่ทำงาน นอกจากจะทำให้การงานของคุณไม่น่าเบื่อแล้ว ยังช่วยให้คนอื่นมองว่า มองเห็นคุณไม่ได้ย่ำอยู่กับที่ สอง มีทัศนคติที่ดีและทุ่มเทให้กับงาน ควรตั้งใจทำงานทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายเอกสาร และต้องทำด้วยความรวดเร็ว มีรอยยิ้มให้มากที่สุด ซึ่งการทำงานที่นอกเหนือจากหน้าที่มากมาย โดยไม่ปริปากบ่น จะทำให้คุณได้เลื่อนตำแหน่งในที่สุด สาม รู้จักแก้ปัญหาการทำงานได้ดีขึ้น มีทักษะในการประสานงานและแก้ไขปัญหางานในเรื่องต่างๆ รวมทั้งมีความสามารถในการสร้างแรงจูงใจและพิสูจน์ตัวเองว่าสามารถทำงานใหญ่ๆได้โดยไม่ต้องมีข้อผิดพลาด แต่หากตำแหน่งของคุณไม่เอื้ออำนวย ให้ทำงานใหญ่ๆ สิ่งที่ทำได้ก็คือหาประสบการณ์ในการทำงานให้มากขึ้น เช่นมีส่วนร่วมในการเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง แม้ว่างานนั้นจะเล็กๆน้อยๆก็ตาม และสี่ มีความรับผิดชอบสูง ตอนนี้เราอาจจะรู้ทะลุปรุโปร่งแล้วว่างานของคุณคืออะไร แล้วทำหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายให้ดีที่สุด การนำตัวเองไปยุ่งกับงานของคนอื่น เพื่อที่จะให้เจ้านายเห็นผลงานนั้น ไม่เป็นการดีเอาเสียเลย กลับจะถูกมองว่าคุณก้าวก่ายงานคนอื่น แถมซ้ำร้ายยังทำให้เข้าใจด้วยว่างานที่คุณได้รับมอบหมายนั้นน้อยเกินไป ทำให้คุณมีเวลาว่าง จนไปยุ่งย่ามกับงานของคนอื่น เดี๋ยวเรามาต่อปีที่สามกันนะครับ ขอบคุณข้อมูลจาก มินเดียนแน อะคาเดมี่ ดอท คอม ขอบคุณครับ